ขออภัยครับ เมมมันเต็มครับ แต่ว่าไม่เป็นไรผมลบลบคลิปไปแล้วคลิปหนึ่ง มาต่อกันเลยนะ หมียักษ์พันขย้ำครับ อันนี้พอดูได้นะครับสำหรับเรื่องนะครับ ไม่ใช่หนังฟอร์มยักษ์ฮะไม่ใช่หนังฟอร์มยักษ์นะ เนี่ยหมีออกมาใช่ไหม แล้วก็พวกคนที่มาเที่ยวจะจะมีวิธีรอดยังไงนะครับ ก็ Ten Cloverfield Lane หนังเรื่องนี้แนะนำนะ จะดูแบบภาคไทยอย่างเดียวหรือว่าสองภาษาก็ได้นะครับ สนุก คนอยู่ในบ้านนะ เอ้ย คนผู้หญิงเกิดอุบัติเหตุอะ แล้วก็ผู้ชายคนนี้ครับ เนี่ย ที่ผมโฟกัสนะครับ จับผู้หญิงเข้ามาใช่ไหม แล้วก็เอามาขังอยู่ในบ้าน แล้วผู้หญิงจะมีวิธีรอดยังไงก็ ก็รอไปติดตามนะครับ สนุก หมดเซตนี้มีแต่หนังแบบหนังน่าดูนะครับ ใช่ อยากแนะนำหลายเรื่องเลยนะครับ เนี่ย ในเนี้ย รัดฮาวสามครับ คู่ใหญ่ฟาสเต็มสปีดสาม เนี่ยครับ คริสทักเกอร์กับแจ็คกี้ชาน อันนี้ผมดูงงๆนะครับ บ้านเวทมนต์และนาฬิกาอาถรรพ์ ไม่ชอบเท่าไหร่นะ ส่วนอันนี้ชอบครับ สองเรื่องเลย Spider-Man สอง อันนี้ภาค ถ้าภาคหนึ่ง สอง สาม ผมให้ภาคนี้สนุกที่สุด ผมจำได้ภาคที่ไปส่งพิซซ่าครับ ไปส่งพิซซ่า อ่า สนุกครับ สามสิบ minutes or less ก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ สามสิบ นาที หรือว่าเป็นบทเรียนกันแน่ เจสซี่ อิเซนเบิร์ก มีคนอินเดียมาเล่นด้วยครับเรื่องนี้ครับ Special Feature นะครับ ฉากที่ถูกถูกตัดทิ้ง ฉากหลุดคำขันพูดคุยกับนักแสดงและทีมงาน ก็สุดท้ายครับ แคร้งครับ คนโคม่า เอ้ย คนโคม่า เออ วิ่งข้างค่าภาคแรกครับ อันนี้แนะนำครับ สนุก สนุกครับ แต่ว่าหนังมันรู้สึกจะ โอเค วันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ผมพูดอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ